โปรดระมัดระวังอันตรายนะครับชานชาลาชานที่2ขบวนรถเข้าเทียบโปรดระมัดระวังอันตรายครับ ผู้โดยสารรอให้ขบวนรถหยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับไม่เดินหรือวิ่งตามขบวนรถนะครับ รอให้ขบวนรถหยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนครับ โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาชานที่2ณขณะนี้เป็นขบวนรถเที่ยวขึ้น เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่201ขบวนที่201เดินทางรับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางพิษณุโลก ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ สิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืมนะครับสิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืมถ้าหลงลืมอาจจะการสูญหายได้มาส่งญาติมิตรของท่าน ไม่ต้องขึ้นไปส่งบนขบวนรถนะครับมาส่งญาติมิตรของท่าน ไม่ต้องขึ้นไปส่งบนขบวนรถนะครับมิฉะนั้นท่านอาจจะติดไปกับขบวนรถได้ครับ
เอาแล้วน้าแมวอยู่ไหนอ่ะ เห็นมันทั้งตัวดิ